สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่ในเกม จี ที เอ San Andreas นะ โหมดอ๋อ ที่เห็นไอ้นี่มันเปลี่ยนไปผมไปลง mod มานะครับ เนี่ย mod ล้วนๆเลย นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเป็น ไรเดอร์หนึ่งวันนะครับ ทุกคน ผมรู้สึกว่าดวงจันทร์มันเล็กเกินไปเดี๋ยวผมจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้มันใหญ่ขึ้น โอเค ให้ดวงจันทร์มันใหญ่ ท่าไม่ดีแล้วกลับบ้านดีกว่า โอ้ยทำไมต้องมีอะไรมาขัดขวางผมด้วยเนี่ย อุ้ย หกคอมเมนต์เจนเก้เลย แค่นี้ละ เราเราจะแอบที่ไหนดี แอบในบ้านด้วยกัน เดี๋ยวไปเซฟให้ให้ให้ตำรวจเลิกจับเรา มา มาแล้ว นี่มันบ้านซีเจไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไรเดอร์มันมาอยู่บ้านซีเจวะ เออ ที่จริงบ้านไรเดอร์มันต้องเป็นบ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย บ้านไรเดอร์ เราจะถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก ก่อนที่จะ ปัง ปัง headshot อุ้ยเงินเพียบเลย หัวหายเลย วันนี้เราจะไปต่อยมวยซะหน่อย แต่ไปแบบธรรมดาโลกไม่จำ เราต้องขี่รถถังไป เอาขับรถไม่ดูเองนะ ช่วยไม่ได้ เพราะรถมันเป็นรถ แล้วถามจริงเหอะ นี่มันอาวุธสงคราม แล้วเราไปเอามันมาทำไม ก็มันอยู่แถวบ้านเราแล้วก็เอามา เอามาฟรีๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อยมวยกัน มา มาเข้ามาเลย เอ้ย เอ้ย นี่เตะก้านคอจนล้มแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบ เออเออเออเอ้ยเอ้ย อะไรวะ อ่อนจัง แล้วทำไมมันไม่ต่อยกันเนี่ยฮะ ทำไมไม่ต่อยกัน ทำไมไม่ต่อยกัน อะไร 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 จนกว่าจะยิงได้นี่ เออ นี่แน่ น้ำหน้า ปัง headshot โอเค ขึ้นรถเร็ว เอาขึ้นยังไงวะ แล้วนี่มาคุกเข่าให้เราทำไม เอ้ย เดี๋ยวปาระเบิด ปาระเบิดขวด เอาไป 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 แล้วแล้วเฮลิคอปเตอร์มาทำอะไรตรงนี้มาดักเราเหรอ เอ้ย อ่า เอ้ย เอ้ย โอ้ เรานี่มันเถื่อนใช้ได้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมลาไปก่อนครับ